พรอ,อันใดอันว่าประเสริฐแล้วอันว่าดีแล้วขอจงได้มาเกิดแก่ท่านทั้งหลายพระวัตุสัพพังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสตีพระวันตุเตสาธุมังุมังคุปปะยะมังคุปปะปะกัป,ต,กปติยันติ นารายมักุสมะหังกยันเตอิปูกัปปารยันอมังคุปะสกะปติยะมะกุสมะคันตีอิโรตังคุตตะยันนมังคุป para สิกิป a ร a คันตตสาธุมะกุปปารยาอมังคุปังคุปปะติยะมะกุปุสกะปปายันเตให้ความสุขความเจริญทั้งหลายจงมาบังเกิด เป็นดังน้ำมนเป็นดังน้ำทิดอันศักดิ์สิทธิ์แก่มวลมนุษย์ด้วยศีลด้วยธรรมและด้วยคุณธรรมความดีทั้งปวงสาธุพรอ,อันใดอันว่าประเสริฐแล้วอันว่าดีแล้วขอจงได้มาเกิดแก่ท่านทั้งหลายเพราะว่ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโตถีพันตุเตสาธุมะขุมังขุปตะยามังขุปสกปติยันต,ต,ตินารายมากุสมะหังกยันเตอิป,ปกะปรารยันอะมังขุปสกปติยะมะขุสมะกันติ อิโรสมังกุตรยันนังกุปป a อั a ิิิปร a กันติสา s ุม u กุปรรย r อมัังุุมังกุปั ku ิย k มะกุก a ku ั u ะ a k a ั a k ให้ความสุขความเจริญทั้งหลายจงมาบังเกิดเป็นดังน้ำมนต์เป็นดังน้ำทิพย์อันศักดิ์สิทธิ์แก่มวลมนุษย์ด้วยศีลด้วยธรรม และด้วยคุณธรรมความดีทั้งปวง